ขอขอบคุณเพจผู้แปลฟีน่ามังงะสบายๆ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะ ก็ไปรับฟังกันเลย Let's go ลวงเกิดอะไรขึ้น มีคนบอกรู้แล้วว่าฉันท้อง ฉันยินมาว่าพวกเขาจะให้คนมาทำร้ายฉันจนแท้ง แล้วก็โพสต์เรื่องนี้ลงบนไหวปอ เหลียงหยวน ฉันไม่อยากถูกทำร้าย ฉันกลัว ใคร ใครเป็นคนทำแบบนี้ วู เธอบอกว่าเธอแซ่วู วูเหรอ วูฮุย นี่เธอคงแค้นฉันมากสินะ เธอก็เคยขู่ฉันแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน คิดจะใช้วิธีสกปรกแบบนี้กันเลยเหรอ เหลียงหยวน สรุปว่าเขาจับมาไว้ในลานจอดรถในสวนคันกิว เธอ เธอมาช่วยฉันได้ไหม แน่นอนสิ รอฉันก่อนนะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ละ เธออดทนไว้นะ เธอจะไปไหน ก็แค่ฉันมีอะไรต้องทำนิดหน่อย ฉันไปข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันกลับมาจุ๊บ นี่เธอจะไปเจอมู่ชินใช่ไหม ฮะ มู่ชิน เมื่อคืนฉันเห็นข้อความในมือถือเธอ เห็นว่าเขากลับมาแล้วนี่ นอกจากเขาแล้วยังมีใครอีกที่ทำให้เธอไม่เป็นตัวเอง จนต้องรีบทิ้งฉันไปแบบนี้ เถิงซี ตอนนี้ฉันเป็นแฟนของนายแล้วนะ ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมู่ชินแล้ว แล้วอีกอย่าง ต่อให้เขากลับมาทำไมฉันต้องออกไปเจอเขาตอนดึกๆแบบนี้ด้วยล่ะ เพราะว่าเขาเป็นแฟนเก่าของเธอไง เธอคิดว่าฉันจะไม่หึงงั้นเหรอ เถิงซี ฉันรู้อยู่แล้วว่านายต้องเป็นบ้าเวลาพูดถึงมู่ชิน แต่จะมีเรื่องด่วนเรื่องด่วนจริงๆ นายรอฉันอยู่ที่บ้านนะเดี๋ยวฉันกลับมา แล้วจะอธิบายให้ฟัง ลานจอดรถ เหลียงหยวน อ๋อ บูฮุย ยิงงูพิษ อยากแก้แค้นก็มาลงที่ฉันซิ มาลักพาตัวคนของฉันทำไม คราวก่อนที่ฉันตบเธอไปมันยังไม่พอใช่ไหม ฮะ โอ้ย ดีมาก นี่เธอบ้าไปแล้ว เขาท้องอยู่นะไม่รู้เรื่องไง ทำไม เธอจะตบฉันอีกงั้นเหรอ เอาสิ แต่ถ้าเธอบังอาจตบหน้าฉัน อย่างนั้นก็จะต้องเจ็บปวดกว่าฉันเป็นสิบเท่า ฮะ นี่เธอ <laughs> บอกมาว่าเธอต้องการอะไร ก่อนหน้านี้เธอตบหน้าฉันสามครั้งแต่ฉันเป็นคนใจดีดังนั้น เธอแค่ต้องทำอะไรให้ฉันอย่างหนึ่ง และฉันถือว่าเราหายกัน ถ้าเธอคุกเข่าและก้มหัวให้ฉัน อย่างนั้นก็จะปลอดภัย เธออยากให้ฉันคุกเข่าให้เธอเนี่ยนะ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ มากหรอ ไม่ต้องมาพูดให้เสียเวลา แกมันก็เหมือนกับแม่ของแก แม่แกฆ่าแม่ของฉันเพื่อไต่เต้าขึ้นไป ฮะ เออ ฮะ อาหุย ทำอะไรอยู่ ลูกกลับไปกินข้าวกับแม่เถอะ ฉันแปลกใจจริงๆ ว่าทำไมผู้หญิงที่เย่อหยิ่งอย่างเธอถึงคุกเข่าให้ฉันง่ายเหลือเกิน นี่สงสัยว่าเธอต้องการจะเล่นบทเหยื่อผู้น่าสงสารต่อหน้าแม่ของตัวเองสินะ ดูสิคะคุณป้า ลูกสาวของคุณป้าคุกเข่าให้หนูด้วยล่ะ หยุดพูดเล่นได้แล้วจ้า แม่มีหนูเป็นลูกสาวคนเดียวของแม่นะ แม่คะ แม่เตรียมอาหารอร่อยๆไว้เพียบเลย ปล่อยเธอไป เหลียงหยวน ยืนขึ้นมาเถอะเหลียงหยวน แม่คะ ยืนขึ้นเดี๋ยวนี้ฉันจะพาเธอกลับบ้าน นั่นสิ ฉันควรจะกลับบ้าน ถึงซีเขารอฉันอยู่ แน่นอนสิ ต่อให้โลกนี้ทอดทิ้งเธอ แต่เธอก็ยังมีเขานะ นี่เหลียงหยวน ขอบคุณนะที่เธอมาช่วยฉัน รีบกลับเธอ อย่าปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังนานๆ เธอยังไม่กลับมาอีก นี่ก็นานแล้วนะ เป็นเพราะเราพูดแรงเกินไปหรือเปล่า อ่า ทำไมพอเป็นเรื่องของมู่ชิน เราก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย เพราะสุดท้ายเขาก็เป็นรักแรกที่เธอห่วงแหนมากเหลือเกิน เอ๊ะเหลียงหยวน ถึงซีฉันซื้อของมาทำเมนูโปรดให้นายด้วยนะ เพื่อเห็นแก่ความจริงใจของฉันคราวนี้อย่าโกรธฉันเลยนะ มานี่สิ อะเสิงซี นี่ฉันขอโทษนายไปแล้วนะ ยังไม่ให้อภัยฉันอีกหรอ เสิงซี ผู้ชายดีๆเขามักจะใจกว้างนะ อะไรที่มันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไปเถิดนะ หืม เธอเปียกไปทั้งตัวเลยไม่กลัวเป็นหวัดหรือไง ไปอาบน้ำได้แล้ว ฉันมีโปรเจกต์ใหญ่หลายเรื่องต้องจัดการ ไม่มีเวลามาดูแลเธอหรอกนะ นายไม่โกรธฉันแล้วใช่ไหม ไม่แล้ว อ๋อ กล้าดียังไงมาตีฉันแบบนี้งำ หืม เด็กน้อยจริงๆเลย นายก็เหมือนกันนั่นละ หืม อืม เหลียงหยวน นานแค่ไหนแล้วที่เธอไม่เคยแสดงอารมณ์แบบนี้ออกมาให้ฉันเห็น เฉิงซี ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะชอบอะไรแปลกๆแบบนี้ หืม เออ รีบไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะ รู้แล้วค่ะ หืม เดี๋ยวนะ ทำไมเธอใส่กางเกงขายาวตัวนี้ล่ะ ฮะ ทำไมเธอต้องเปลี่ยนกางเกง นี่หรือว่า เขาใช่ไหม นี่ยังไงนายก็ไม่เชื่อใจฉันใช่ไหม ได้ นายพูดถูกแล้วล่ะ ฉันไปพบกับเขามา อี นี่ แต่ไม่ใช่วันนี้ ฮะ แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ฉันแค่ทานข้าวกับเขามื้อเดียวเท่านั้น ฉันไปเจอเขาเพื่อจะบอกเขาว่าอย่ามายุ่งกับฉันอีก งั้นวันนี้เธอ ฉัน วันนี้ฉันคุกเข่าให้หวูฮุย ต่อหน้าแม่ของฉันเอง ว่าไงนะ หลังจากที่ฉันคุกเข่ากางเกงของฉันมันก็เป็นรอยขาด เข่าของฉันเป็นรอยถลอกด้วย ตอนนั้นฉันคิดว่ามันดูไม่ดี ฉันเลยไปซื้อกางเกงตัวใหม่มาใส่ และวันนี้ก็เป็นวันครบรอบของพวกเราด้วย ฉันก็เลยไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้ออะไรมาทำของโปรดให้นาย ฉันแค่คิดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คืนนี้ฉันก็ควรฉลองครบรอบสามปีที่เราคบกันกับนายอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็ควรจะ ฮะ นั่งแบบนั้นมันหนาว มานั่งตักฉันดีกว่า เหลียงหยวน ฉัน เฉิงซีฉันรู้ เหตุผลว่าทำไมนายถึงไม่มั่นใจ ทั้งหมดมันมาจากฉันเอง ไม่ว่าคุณจะด่าจะเกลียดหรือสงสัยในตัวฉัน มันก็สมควรแล้ว แต่ได้โปรดเชื่อใจฉันเถอะจากนี้ไปฉันจะไม่ทิ้งนายไว้ตามลำพังอีกแล้ว ไม่มีวัน เอ๋ ฉันเชื่อเธอนะ แต่คราวหน้าเธอควรจะจำวันสำคัญให้ดีกว่านี้ ฮะ ทำไมอ่ะ วันครบรอบของเรา มันวันมะรืนต่างหาก ไม่ไม่ใช่วันนี้หรอ ยังไงก็เธอพรุ่งนี้ไปเยี่ยมบริษัทของบูฮุยกันหน่อยดีกว่า จริงสิ นายเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่นี่ แบบนี้นายก็จัดการพวกนั้นให้ล้มละลายได้เลยใช่ไหม นายช่วยทำลายบริษัทของพ่อของบูฮุยหน่อยได้ไหม เหรอ เลียงหยวน นี่มันฟังดูไม่เป็นตัวเธอเลยนะ แม้ว่าผู้หญิงของฉันจะ เอาแต่ใจตัวเอง จอมวีน จอมเวียง เอออะไรกันเนี่ย ไม่มีเหตุผล เดเดี๋ยวก่อน เธอก็ไม่เคยใช้ลูกเล่นสกปรกเลยนะ แต่เฉิงซีตอนนั้นเป็นเพราะบริษัทของพ่อฉันล้มละลาย แม่ของฉันถึงเลือกตระกูลหวูแล้วทิ้งฉันไป จริงๆแล้วฉันไม่ได้อยากจะแก้แค้นหวูฮุยหรอก แต่ฉันแค่คิดว่า ถ้าบริษัทของตระกูลหวูล้มละลายบ้างบางที แม่ฉันอาจจะกลับมาหาฉัน <sighs> เธอแน่ใจเหรอ แต่ความเป็นจริงลุงหวูก็ดูแลเธอเป็นอย่างดีนี่ นั่นเป็นเพราะเขารู้สึกผิดตั้งหาก ก่อนที่พ่อของฉันจะเกิดปัญหา เขาก็เข้ามาหาแม่ของฉันแล้ว เขาเป็นชู้กับแม่ฉัน ดังนั้นต่อให้เขาคุกเข่าขอร้อง ฉันก็ไม่มีทางยกโทษให้เขาเด็ดขาด เหลียงหยวน ฉันเข้าใจว่าเธอเกลียดวูฮุย อยากจะแก้แค้น แต่สำหรับลุงหวู นายไม่ช่วย ฉันไปขอร้องคนอื่นก็ได้ อืม คืนนี้นายนอนบนโซฟาไปเลย <laughs> เหลียงหยวน ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจะช่วยเธอหรอกนะ แต่ความจริงแล้ว มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิด คุณป้า เดือนหน้าเป็นวันเกิดของเหลียงหยวนนะครับ หืม หืม ถือว่าฉันใจะดีเกินไปที่แค่ให้เขานอนบนโซฟา จริงๆแล้วฉันน่าจะให้เขาทำของอร่อยให้เรากินมากกว่า เฉิงซี ฮะ ถ้าคุณยังเสแสร้งและทำร้ายความรู้สึกของเธอแบบนี้ต่อไป ก็อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะถ้าหาก เฉิงซี นายทำอะไรอยู่น่ะ เอ๊ะ ตอนนี้เธอไม่โกรธฉันแล้วเหรอ ฉันหิวอ่ะ โอ้ เห็นแก่กินมากกว่าจะโกรธสินะ เหรอ อืม งัง นี่เธอเป็นหมาหรือไง เอาล่ะ เธอนี่เด็กดื้อจริงๆ ฉันจะไปทำอะไรให้เธอกินเดี๋ยวนี้ล่ะ เงอ เออ เฉิงซี ฉันกินนายแทนได้ไหม อืม เฉิงซีจ๋า เดือนหน้าก็วันเกิดฉันแล้ว ฉันอยากได้ เธอส่งของที่เธออยากได้มาในมือถือของฉันแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว คราวนี้ ฉันอยากได้เด็ก เหรอ?